สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะทุกคน ตอนนี้อยู่กับเกมใหม่นะทุกคนเป็นเกมใน Roblox นะทุกคน ชื่อว่าเกม Circus Tower Defense นะทุกคน ก็เป็นเกมที่เหมือนจะเลียนแบบ Copy มาจากเอ่อแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Amazing Digital Circus นะครับผม อ่าก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อเหมือนเป็นคณะละครอะไรเงี้ยนะฮะตัวตลกอะไรเงี้ยนะครับทุกคน ผมก็ไม่เคยดูนะ แต่เคยเห็นผ่านๆอยู่นะฮะ โอเคฮะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะทุกคน ก็มีโปรโมชั่นที่คุ้มมากเลยคือตรงนี้นะฮะ ยี่สิบเก้า บาท limited time ทุกคนนี่ ซื้อเลยฮะปาบอ่ะซื้อแล้วนะฮะทุกคนก็อยู่ในตัวผมแล้วนะฮะ ก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็ได้ตัวตัวทองคำนี้มาเป็น Golden Jester Girl นะฮะทุกคน อ่ะเราใส่ไป แล้วก็ตัวนี้เป็น Worm นะ เป็นหนอนนะฮะ ตัวนี้เป็น Sad Mom Sad Mask Man นะฮะ ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Chef Ball นะฮะ เป็น Exclusive นะฮะ มี สี่พัน ตัวนะฮะ โอเคปะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน อันนี้เป็นน้องชายผมนะ ชื่อว่าน้องสองลี่นะฮะ โอเคปะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน map ถือว่าใหญ่อยู่นะ ผมก็ลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะทุกคน ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลยนะฮะ แอนิเมชันดีนะฮะ หน้าต่าง ยู ไอ เหมือนกับเกม Skibidi Defense เลยนะทุกคน เอ๊ะ Toilet Tower Defense เออ ไม่ใช่ดิ โอเคมา เดี๋ยวเราไปที่ map นี้กันแล้วกันนะฮะ นี่ Hallway นะฮะ มามามาน้องมา น้องมา อยากเล่นด้วยมาเลยนะฮะ โอเค มา เข้ามา เข้ามา โอเค ไปเลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ หน้าตาก็น่ารักนะฮะ เป็นนี่เป็นน่าจะเป็นตัวเอกนะ ก็เป็นการ์ตูนที่น่า น่าดูเหมือนกันนะ เป็นชื่อไทยก็มหา มหากาพย์โรงละครจำลอง เอ้ย จองจำนะฮะ มหากาพย์โรงละครจองจำเป็น มหากาพย์โรงละครจองจำเป็น V เว็บซีรีส์นะฮะ แอนิเมชันคอมพิวเตอร์ที่สร้างโดย Gooseworx นะฮะ และผลิตโดย Kiss นะฮะ Production นะฮะผม ซีรีส์นี้ออกอากาศตอนแรกบนช่อง Kiss นะครับผม อ่า ประมาณนี้ข้อมูลที่ผมรู้คร่าวๆนะ โอเค เราเลือกระดับนี้เลยฮะ เอ่อ Nightmare ไปเลย ผมอยากรู้ Nightmare เป็นไงนะ อ่า เราตัวนี้ลงก่อนปึ๊บ Nightmare ก็ต้องชิวๆอยู่แล้วป่ะ นี่ฮะตัวนี้วางได้สี่ตัวนะทุกคน แอนิเมชันโจมตีเท่มากนะทุกคน อ่า ก็เหมือนแอนิเมชันตัวตีตัวนี้เลยนะ แต่เปลี่ยนสีเฉยๆนะทุกคน แต่โหดกว่าเยอะเลยนะทุกคน โหดกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ เป็นตัวที่ดีเลยนะฮะ อ่า เราเปิดเปิด auto skip wave ไปเลยนะทุกคน ก็เหมือนเดิมครับ ก็เปลี่ยนระบบแค่ ไม่ได้เปลี่ยนระบบนี่เรียกว่าเปลี่ยนแค่โมเดลนะฮะ แล้วก็ map แค่นั้นนะแต่ที่เหลือก็ ก็เหมือนเดิมครับ เกมใน Tower Defense ที่ไม่มีอะไรนะฮะ นอกจากตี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 อ่า แต่ผมติดเกมนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากมันฟาร์มเหรียญง่ายกว่าเกมนู้นนะฮะ แล้วก็มีความสนุกเป็นของของตัวมันเองด้วยนะฮะ มีความเพลินนะฮะ เพลินเพลินเพลินนะฮะ ตัวหลุดตัวหลุด ตัวหลุดเต็มเลย เดี๋ยวเราต้องอัพตรงนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยวางตัวกันตรงนู้นนะฮะ อ่ะวางตัวกันก่อนแล้วกันนะ โอเค ตายไป ตัวกันหนึ่งตัวนะฮะ ป้องกันไป น้องเขายังไม่ได้สุ่มตัวละครอะไรเลยนะ เช ตีไปตีไป นี่ตัวตัวตัวบอมหนอนโหดมากนะทุกคน โจมตีไป ก็แน่นอนครับเกมแนว Tower Defense ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะทุกคน ติดมากนะแนวนี้นะฮะ โอเค ก็นี่อันนี้เป็นโหมดยากนะ ก็เลยดูเหมือนจะยากนะครับเป็นโหมด Nightmare นะทุกคน แต่ที่จริงมันก็ไม่ยากหรอกฮะ ง่ายนะ ก็ถ้าเกิดมีใครมีตัวละคร Golden Jester ก็ลงระดับ Epic ไปแล้วกันนะทุกคน มันก็จะมันก็จะอันนี้หน่อย ก็จะแบบว่า ดีกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ อ่ะอัปเกรดละ ดี damage สามร้อยด้วย ไวมาก ปึ๊บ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  ด้านหลังเป็นไงบ้าง หลังปลอดภัยใช่ไหมโอเคด้านหลังปลอดภัยนะฮะ ตัวนี้มันโหดนะ ตัวนี้แซดมาร์กแมนเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ <coughs> โอ้ no บอสมา โอเคไปรัวๆ โอ้ระดับ Nightmare ยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเลือดคูณสองแล้วเพราะมีเพื่อนด้วยนะทุกคน อ่า ตัวละครตัวละคร Golden Jester Girl นี่ โอ พี นะทุกคน เริ่มต้นเกมมาก็มีตัวนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะนะฮะ แต่ที่เห็นว่ายากๆอย่างนี้เพราะว่าผมลง Legendary นะทุกคน มันเลยดูเหมือนยากนะฮะ monster ไปยังนู่นแหละ ชาดำช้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 ำ monster พุ่ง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  ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเลือดเข้าบ้านจะเป็นยังไงนะฮะ อ่า หลักการเดียวกับอันนี้เลยฮะ ของ สกิป Toilet Tower Defense นะทุกคนก็คือไม่ได้ไม่ได้ตามจำนวนเลือดครับจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นล็อกมาแล้วนะว่ามันจะ damage เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า อ่า ล็อกมาแล้วนะครับว่า damage เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เข้าใจได้เข้าใจได้ ก็ ระบบเดียวกันเลยไม่รู้ว่าพูดพัฒนาเดียวกันหรือเปล่านะฮะ แต่ที่แน่ๆคือระบบเหมือนกันมากนะทุกคน ทั้งหน้าต่าง ยู ไอ นะฮะ ทั้งระบบ Circle การโจมตีนะฮะ เหมือนกันเดะเลยนะฮะ แค่เปลี่ยนโมเดลหน้าตาเฉยๆทุกคน แม่ถือว่าเป็นการย้อมแมวที่ดี <laughs> หรือเปล่านะฮะ เป็นการเอาการ์ตูนของคนอื่นเข้ามาโดยผิดลิขสิทธิ์นะทุกคน อย่างว่าแหละเนาะก็ Roblox อะเนาะ เรื่องอะไรเนี่ย โอ้การ์ตูนเต็มไปหมดเลย แต่ผมชอบเกมนี้มากกว่าเกม Toilet Tower Defense นะเนื่องจากแอนิเมชันมันดีกว่านะทุกคนดูฮะแอนิเมชันมัน มีความการ์ตูนมากกว่านะทุกคนอ่าแพ้นะทุกคน อ่า Return to Lobby นะทุกคน นี่นะครับผมคือเกมนี้ฮะนี่คือระบบคร่าวๆที่มีตอนนี้นะทุกคนก็จะมีตัว Exclusive Egg นะฮะจะมีตัว Seasoning Egg นะฮะทุกคนเป็น Seasoning Egg เป็น Season Egg เหมือนแบบว่าเหมือนเหมือน skin อาร์ โอ วี ของ rank อะครับผมที่มันมีซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามนะทุกคนแล้วก็มีระบบรับของฟรีตรงนี้นะทุกคนก็คือนี่ฮะ ก็จะสามารถรับ Season Egg ได้ฮะโดยไม่ต้องนี้นะฮะแต่ข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่งก็เลยคือ กดซื้อกล่องสุ่มตรงนี้นะทุกคนมันเปิดเลยนะฮะไม่ทันได้ลุ้นได้ลุ้นนะทุกคนก็คือเปิดเลยนะทุกคน นี่ฮะแล้วก็มีแพ็คประมาณนี้นะฮะ อ่าก็ถ้าเกิดจะเติมผมแนะนำว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะเพราะมัน map มันภาพมันโจ่งครึ่มมากเลยทุกคนก็คือแบบมีโอกาสที่จะโดนปิดสูงนะก็ขอบคุณสำหรับที่คนที่รับชมนะถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะทุกคนบ๊ายบายกันแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมบ๊ายบายครับ